สวัสดีนักเรียนระดับชั้นป .5 ทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับครูเจนในรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีอีกเช่นเคย ในวันนี้นะคะ เนื้อหาบทเรียนของเรานะคะยังอยู่ในเรื่องการเขียนยีนและการอ่านยีนนะคะ วงเล็บ 2 ก็คือยังอยู่ในเรื่องนี้เนื่องจากว่าครูต้องการให้นักเรียนนะคะ ทบทวนวิธีการเขียนยีนและอ่านยีนให้มีความแม่นยำมากยิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นนะคะวันนี้ครูจะให้นักเรียนทำแบบฝึกหัด 5 ข้อ โดยใช้ความรู้เดิมจากคาบเรียนที่แล้วนะคะ มาทำแบบฝึกหัด ซึ่งนักเรียนสามารถที่จะกลับไปทบทวนจากคลิปวิดีโอที่ผ่านมาได้นะคะ เดี๋ยวเราไปทำแบบฝึกหัดกันเลยค่ะ แบบฝึกหัดเรื่องการอ่านยีนและการเขียนยีนวงเล็บ 2 ข้อที่ 1 กำหนดให้ยีน M ใหญ่แทนลักษณะไม่มีลักยิ้ม ยีน M เล็กแทนลักษณะมีลักยิ้ม ยีนเด่นคืออะไรนะคะ ยีนเด่นคือ M ใหญ่หรือ M เล็ก ให้นักเรียนเขียนลงไป 1 ตัวนะคะ บรรทัดต่อมาค่ะ ยีนด้อยคือยีนอะไรคะ ยีน M ตัวใหญ่หรือตัวเล็ก ให้นักเรียนเติมลงไปนะคะ มาดูด้านล่างค่ะ ยีน M ใหญ่คู่กับยีน M ใหญ่ อ่านว่าอะไร อ่านว่ามีลักยิ้มหรือไม่มีลักยิ้ม และเป็นแบบพันทางหรือพันแท้นะคะ เขียนให้ครบนะคะ ยีน M ใหญ่คู่กับยีน M เล็ก อ่านว่ามีลักยิ้มหรือไม่มีลักยิ้ม เป็นพันแท้หรือเป็นพันทาง เติมให้ครบนะคะ ยีน M เล็กคู่กับยีน M เล็ก อ่านว่ามีลักยิ้มหรือไม่มีลักยิ้ม ให้นักเรียนเลือกเติมนะคะ และเป็นแบบพันแท้หรือเป็นแบบพันทาง ข้อที่2นะคะกำหนดให้ยีนตัว E ใหญ่แทนลักษณะเมล็ดกลม ยีนตัว E เล็กแทนลักษณะเมล็ดขรุขระ ยีนเด่นคือยีนอะไรคะ ตัว E ใหญ่หรือตัว E เล็กเอามาเติมนะคะ ยีนด้อยคือยีนE ตัวใหญ่หรือ E ตัวเล็กเอามาเติม ด้านล่างนะคะ ยีน E ใหญ่คู่กับยีนตัว E เล็ก อ่านว่าอะไร เป็นพันธุ์แท้หรือพันทาง อ่านว่าก็คืออ่านว่าเป็นลักษณะแบบไหน เม็ดกลมหรือเมล็ดขรุขระ แล้วก็เป็นพันธุ์แท้หรือเป็นพันทาง ยีน E เล็กคู่กับยีน E เล็ก เป็นลักษณะไหน ลักษณะกลม เมล็ดกลม หรือลักษณะเมล็ดขรุขระ และเป็นพันธุ์แท้หรือเป็นพันทาง เขียนตอบให้ครบนะคะ ยีนตัว E ใหญ่คู่กับยีนตัว E ใหญ่ อ่านว่า ลักษณะเมล็ด เมล็ดอะไรเติมลงไปนะคะ และเป็นพันธุ์ พันธุ์อะไร พันธุ์แท้หรือพันทาง นักเรียนดูนะคะ ถ้าพันธุ์แท้หน้าตาของยีนจะต้องเหมือนกัน แต่ถ้าเป็นพันทางหน้าตาของยีนจะต้องแตกต่างกัน พิจารณาแล้วเขียนตอบให้ถูกต้องนะคะ ข้อที่3มาเข้าสู่การเขียนยีนกันบ้างนะคะ ข้อที่3ผสมพันธุ์กระต่ายขนสีน้ำตาลพันธุ์แท้ กับกระต่ายขนสีขาวพันธุ์แท้ สามารถเขียนยีนได้อย่างไร โดยโจทย์นะคะกำหนดให้ B ใหญ่แทนลักษณะขนสีน้ำตาล B เล็กแทนลักษณะขนสีขาว เรามาดูก่อนว่ายีนเด่นคืออะไร ยีนด้อยคืออะไร ยีนเด่นเนี่ยก็จะต้องแทนด้วยตัวอักษรภาษาอังกฤษตัวพิมพ์ใหญ่ถูกไหมคะ ส่วนยีนด้อยก็คือจะต้องแทนด้วยตัวอักษรภาษาอังกฤษตัวพิมพ์เล็ก เมื่อนักเรียนพิจารณาแล้วนะคะ นักเรียนก็เลือกมาเติมนะคะว่าจะเอา B ใหญ่ไปเติมตรงยีนเด่นหรือยีนด้อย เอา B เล็กมาเติมตรงยีนเด่นหรือยีนด้อย จากนั้นมาดูด้านล่างนะคะ การเขียนยีน พ่อขนสีน้ำตาลพันธุ์แท้ พ่อขนสีน้ำตาลก็ให้นักเรียนมาพิจารณาว่า เอ๊ะ ตัว B ใหญ่หรือตัว B เล็กนะ ที่แทนขนสีน้ำตาล นักเรียนก็เอามาเติมในช่องว่างช่องแรก ทีนี้มาดูช่องว่างข้างๆกันนะคะ ด้านขวามือ พันธุ์แท้ คำว่าพันธุ์แท้เนี่ย ยีนตัว B อีกตัวหนึ่ง จะต้องหน้าตาเหมือนกันถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนก็เอาตัวที่เหมือนกันนะคะมาเติม แม่ขนสีขาวพันธุ์แท้ แม่ขนสีขาวพันธุ์แท้ ขนสีขาว นักเรียนดูสิคะว่า ยีนตัว B ใหญ่หรือ B เล็กที่แทนขนสีขาว เมื่อนักเรียนทราบแล้วนะคะ นักเรียนก็ นำมาเขียนลงไปค่ะ ว่าเป็น B ใหญ่หรือ B เล็ก และมีคำว่าพันธุ์แท้ด้วยพันธุ์แท้ ยีนอีกตัวหนึ่งที่จะอยู่ข้างๆกันเนี่ย จะต้องหน้าตาเหมือนกันหรือต่างกันนะคะ เลือกเอามาเติมนะคะ ข้อ 4 ผสมพันธุ์ถั่วลันเตาดอกสีม่วงพันธุ์แท้ กับถั่วลันเตาดอกสีม่วงพันทาง สามารถเขียนยีนได้อย่างไร โดยโจทย์กำหนดให้ตัว P ใหญ่แทนลักษณะดอกสีม่วง ตัว P เล็กแทนลักษณะดอกสีขาว ยีนเด่นคืออะไร ยีนด้อยคืออะไร นักเรียนเลือกเติมนะคะ ด้านล่างเขียนยีน พ่อดอกสีม่วงพันธุ์แท้ดอกสีม่วงนักเรียนก็พิจารณาว่า P ตัวใหญ่หรือ P ตัวเล็กที่แทนดอกสีม่วง และคำว่าพันธุ์แท้ อีกตัวหนึ่งที่จะเอามาเติมเนี่ย พันธุ์แท้ต้องหน้าตาเป็นยังไงคะ เหมือนกันหรือต่างกันนะคะ เติมลงไปให้ถูกต้อง แม่ดอกสีม่วงพันทาง นักเรียนก็ดูว่าดอกสีม่วงนะคะ เป็นตัว P ใหญ่หรือ P เล็ก เลือกเติมลงไปตัวแรก ทีนี้ตัวที่2พันทาง พันทางเนี่ยยีนจะต้องหน้าตาเหมือนกันหรือต่างกันนะคะ ให้นักเรียนเติมลงไปให้ถูกต้องนะคะ ข้อที่ 5 ผสมพันธุ์แมวหางตรงพันทาง กับแมวหางขอดพันแท้ สามารถเขียนยีนได้อย่างไร โดยโจทย์กำหนดให้ตัว T ใหญ่แทนลักษณะหางตรง ตัว T เล็กแทนลักษณะหางขอด ยีนเด่นคือยีน T ใหญ่หรือ T เล็กเติมลงไปนะคะ ยีนด้อยคือยีน T ใหญ่หรือ T เล็กเติมลงไป เขียนยีน พ่อหางตรงพันทาง พ่อหางตรงนักเรียนก็ดูว่า T ใหญ่หรือ T เล็กนะที่แทนหางตรงก็เอามาเขียนตัวแรก ส่วนตัวที่2ที่อยู่ข้างๆกันนะคะคำว่าพันทาง ยีนต้องหน้าตาเหมือนกันหรือต่างกัน ถ้าเหมือนกันก็เอาตัวเหมือนกันมาใส่ ถ้าต่างกันก็คือเอาตัวต่างกันมาใส่ พันทางต้องหน้าตาเหมือนกันหรือต่างกันนะคะ นักเรียนไปทบทวนดูนะ แม่หางขอดพันแท้ นักเรียนก็ดูว่า ทีใหญ่หรือทีเล็กที่แทนลักษณะหางขอด นักเรียนก็เอามาเลือกเติม และคำว่าพันแท้ ยีนอีกตัวหนึ่งต้องหน้าตาเหมือนกันหรือต่างกันนะคะ นักเรียนก็เลือกเติมให้ถูกต้องนะคะ ครูก็ขอฝากให้นักเรียนนะคะ ไปดูคลิปวิดีโอย้อนหลังและทบทวนนะคะ การเขียนยีนการอ่านยีนเนี่ยให้คล่องนะคะ ให้แม่นยำ เพื่อที่คาบเรียนต่อไปนะคะ ครูจะพานักเรียนจับคู่ยีน วันนี้นะคะ ครูก็ต้องขอลานักเรียนไปก่อน พบกันใหม่ในคาบหน้านะคะ กับเรื่องการจับคู่ยีนสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ